สวัสดีค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่เท่าไหร่นะยี่สิบแปด เป็นน่าจะเป็น เรียนวิทย์เป็นครั้งสุดท้ายนะคะที่เรียนออนไลน์ และเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนในห้องแล้วเด็กๆดีใจไหมโอเคนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเนาะ ที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ยนักเรียนคุณครูจะไปทบทวนให้นักเรียนอีกทีหนึ่งนะคะตอนที่เราเปิดภาคเรียนแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าวันนี้เด็กๆจะเรียนเรื่อง เรื่องที่สองที่เป็นของเหลว กิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง นะคะของเหลวมีมวลและต้องการที่อยู่หรือไม่ หนังสือเรียนนะคะครูเปิ้ลเปิดให้ละหน้าที่ห้าสิบส่วน แบบฝึกหัดจะอยู่หน้าที่สี่สิบห้า วันนี้เรามาดูซิว่าหน้าที่สี่สิบห้าเนี่ย รู้หรือยัง ของเหลวมีสมบัติอะไรบ้าง ต่อมาดูกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง เราจะทำตอนที่สองกัน เพราะว่าตอนที่หนึ่งเนี่ยเราจะต้องใช้อุปกรณ์คือเครื่องชั่งแบบคานสามแขนทีนี้มาดูตอนที่สองบ้างนะคะกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง ตอนที่สอง เราจะมาหาซิว่าเอ๊ะแล้วของเหลวเนี่ย มันต้องการที่อยู่ไหม นะคะมันต้องการที่อยู่ไหม ถ้ามันไม่ต้องการล่ะมันจะมันจะไปอยู่ตรงไหนหรือถ้ามันต้องการแล้วเนี่ยมันมันจะอยู่มันจะอยู่ยังไงคะจะอยู่ จะอยู่ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเดี๋ยวครูเปิ้ลจะสาธิตกัน เตรียมอันที่หนึ่งก็คือ แก้วน้ำน้ำยาล้างจานเฮลบูบอยน้ำยายาสระผมได้หมดเลย แก้วน้ำนักเรียนเห็นสีแดงไหมลูกสีแดงก็คือรอยที่คุณครูขีดนะคะ เราจะเทน้ำในระดับน้ำเท่ากับขีดที่เป็นสีแดง อ่ะเสร็จแล้วขั้นตอนที่สอง อันนี้คือน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่า เราจะเทน้ำเปล่าลง ในแก้วใบนี้นะคะ ให้เท่ากับ ระดับน้ำนะคะให้เท่ากับ ให้เท่ากับขีดที่เรา เขียนไว้อะค่ะ ได้หรือยังลูกอ่าได้แล้วนะคะ ได้แล้วอ่ะ นักเรียนดูด้วยระดับสายตานะคะว่าน้ำนะคะ ตรงไหมนะ อ่าต่อมาอันที่สาม นะคะอันที่สาม อันนี้คุณครูให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดก่อนนะคะแบบบันทึก นะคะตอนที่สอง นักเรียนต้องมีนักเรียนต้องคาดคะเนก่อนนะคะคาดคะเนก่อนว่าถ้าเกิดเราเทน้ำแดงนะคะน้ำแดงเนี่ยลงไปสักประมาณ ครึ่งหนึ่งของน้ำนะคะคือเศษหนึ่งส่วนสองของน้ำ นะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นนักเรียนคาดคะเนก่อนนักเรียนวาดภาพได้เลยค่ะวาดภาพช่องที่เป็นสิ่งที่คาดคะเนได้เลยลูก วาดหรือยังคะสิ่งที่คาดคะเนถ้าเรามีกิจกรรมเนี่ยนะเด็กๆจะต้องคาดคะเนก่อนทุกครั้งก่อนที่เราจะสังเกตจริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันว่าสิ่งที่นักเรียนคาดคะเนไปแล้วกับ เราได้ลงมือทำจริงๆก็คือการสังเกตเนี่ย เหมือนกันไหมหรือมันแตกต่างกันแล้วถ้ามันแตกต่างกันเนี่ยของเด็กแตกต่างกันยังไง นะ ทุกคนคาดคะเนหรือยังคะ คาดคะเนหรือยัง โอเคนะคะอ่ะคาดคะเนละทีนี้ ถ้าคาดคะเนแล้วนะคะ ตอนนี้วาดรูปแล้วใช่ไหมคะ วาดรูปแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดนักเรียนเอาน้ำน้ำสีแดงลงไปเนี่ยสักประมาณ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของตรงนี้นะคะครึ่งหนึ่ง ของระดับน้ำ นะตรงนี้เป็นอย่างไร คาดคะเนก่อน พอมาถึงสิ่งที่สังเกตได้เด็กๆเห็น อีกคอลัมน์หนึ่งไหม สิ่งที่สังเกตได้ให้ทำเหมือนกันเลยใช่ไหมคะก็คือให้เทน้ำลงไป นะคะบอกระดับน้ำของเราทีนี้คุณครูจะเท น้ำแดงนะคะน้ำแดงเป็นของเหลวไหมคะ เป็นของเหลวนะคะน้ำเชื่อมนมอะไรอีกน้ำยาล้างจาน แชมพู น้ำยาซักผ้าพวกนี้เป็นของเหลวหมดเลยนะคะ ทีนี้นักเรียนลองดูซิ เราจะเทไปประมาณครึ่งหนึ่ง นะคะครึ่งหนึ่งของ ครึ่งหนึ่งของน้ำ เทไปละ ยังไม่ต้องคนนะคะ นักเรียนเห็นขีด เก่าของเราไหมที่ครูเปิ้ลทำขีดไว้ให้ตอนที่เทน้ำเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น ระดับน้ำเพิ่มขึ้นไหมครูเปิ้ลเทอะไรใส่เข้าไป เทน้ำแดงใส่เข้าไปใช่ไหมคะ แล้ว เราจะพบว่าระดับน้ำมันเป็นยังไงขึ้น มันเพิ่มขึ้นถ้ามันเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นเพราะอะไร เพราะ เราเทน้ำ แดงลงไปในน้ำ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ระดับน้ำเพิ่มขึ้นเนื่องจาก น้ำแดงเนี้ยของเหลวเนี่ยเข้าไปอยู่แทนที่ น้ำสรุปได้ว่าของเหลวต้องการที่อยู่ไหม ต้องการนะคะของเหลวต้องการที่อยู่ ทุกคนวาดภาพลงไปในสิ่งที่สังเกตได้นะคะ ขออย่างเดียวว่ายังไม่ให้ไปเอาอะไรไปคนนะคะยังไม่คนนะลูกนะให้มันเป็นอย่างนี้ก่อนอย่าลืมเข้าไปตอบคำถามในฉันรู้อะไรด้วยนะคะฉันรู้อะไรตอนที่เท่าไหร่คะ ตอนที่สอง นะ เข้าไปตอบคำถามด้วยนะคะวันนี้ครูเปิ้ลก็ จบกิจกรรมแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเปิดเทอมมาเดี๋ยวเราจะมาทบทวนอีกทีนึงนะคะว่า ของแข็งของเหลวเป็นอย่างไรบ้างนะคะโอเคค่ะวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ